แล้วล่ะจ้า คอกตั๊กแตนพี่น้องพากะขาด ว่ามันตาสิบ่ออกค่ะว่าตาสิบ่ออก กำลังออก น้องแดด มาฮ้อนคักแท้บ้านพี่น้องแดดบ่ ตั๊กแตนกำลังออกตัวน้อยๆ ออกแล้วจ้า ฮ้อนฮ้อน ผ้าเขียวก็ขาดได้ซื้อคอกใหม่แล้ว เดี๋ยวออกรอบนี้ หาคอกใหม่ให้ แดดคักแดดคัก มาเนี่ย หญ้างามคักงามแน่ น้องแดด มาฮ้อนคักแท้บ้านพี่น้องแดดบ่ แล้วล่ะจ้า คอกตั๊กแตนพี่น้องผ้ากะขาด ผ้าเขียวก็ขาดได้ซื้อคอกใหม่แล้ว เดี๋ยวออกรอบนี้ หาคอกใหม่ให้ แดดจ้ามื้อนี้แดดแดดแดด บางหันบัดครึ้มพี่น้อง เจ้าเห็นเขี้ยกล้วยปะ มันหน่วยใหญ่แท้กล้วยส้ม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหมอง ผ้าเขียวก็ขาดได้ซื้อคอกใหม่แล้ว เดี๋ยวออกรอบนี้ หาคอกใหม่ให้ แดดจ้าแดดพี่น้อง เจ้าเห็นเขี้ยกล้วยปะ มันหน่วยใหญ่แท้กล้วยส้ม ตั้งกล้องก่อน สิเอาหญ้าให้ตั๊กแตน ตั้งกล้องก่อน สิเอาหญ้าให้ตั๊กแตน ตั้งกล้องก่อน สิเอาหญ้าให้ตั๊กแตน ซ้ำ เศร้าตกซ้ำมาสามเม็ด หยุดซ้ำ ว่ามันตาสิบ่ออกค่ะว่าตาสิบ่ออก กำลังออก น้องแดด มาฮ้อนคักแท้บ้านพี่น้องแดดบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหม่อง แดดจ้ามื้อนี้แดดแดดแดด มาหันบัดครึ้มพี่น้อง แดดแท้จ้า มาหาหญ้าให้ตั๊กแตนพี่น้อง แดดจ้ามื้อนี้แดดแดดแดด มาหันบัดครึ้มพี่น้อง ซ้ำ เศร้าตกซ้ำมาสามเม็ด หยุดซ้ำ แดดจ้ามื้อนี้แดดแดดแดด มาหันบัดครึ้มพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหม่อง แดดแท้จ้า มาหาหญ้าให้ตั๊กแตนพี่น้อง แดดคักแดดคัก นี่ หญ้างามคักงามแน่ บ้านข่อยสมาแดดแท้ เป็นบรรยากาศยามเว้นค่ะ แล้วล่ะจ้า คอกตั๊กแตนพี่น้องพากะขาด แดดค่ะแดดแดด แดดร้อนคัก หาให้ตั๊กแตน ว่ามันตาสิบ่ออกค่ะว่าตาสิบ่ออก กำลังออก บ้านข่อยสมาแดดแท้ เบิ่งบรรยากาศยามเว็นค่ะ เอาหญ้าให้ตั๊กแตนจ้า ว่าแดดแท้จ้า ป๊าดพี่น้องเครือกล้วย ครึ้มฝน ตกรินปอกแป๊กปอกแป๊กมาบัดนี้บัดบ่ตกซ้ำ เซาตกซ้ำมาสามเม็ด หยุดซ้ำ แดดจ้า แดดพี่น้อง ตั๊กแตนกำลังออกตัวน้อยๆ ออกแล้วจ้า ฮ้อนฮ้อน เอาหญ้าให้ตั๊กแตนจ้า ว่าแดดแท้จ้า ป๊าดพี่น้องเครือกล้วย ครึ้มฝน ตกรินปอกแป๊กปอกแป๊กมาบัดนี้บัดบ่ตก บ้านข่อยสมาแดดแท้ เบิ่งบรรยากาศยามเว็นค่ะ แดดค่ะ แดด แดด แดดฮ้อนคัก เอาหญ้าให้ตั๊กแตน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหม่อง เจ้าเห็นเครือกล้วยบ่ มันหน่วยใหญ่แท้กล้วยส้ม ตั๊กแตนกำลังออกตัวน้อยๆ ออกแล้วจ้า ฮ้อนฮ้อน แล้วล่ะจ้า คอกตั๊กแตนพี่น้องผ้ากะขาด ซ้ำ เซาตกซ้ำมาสามเม็ด หยุดซ้ำ แล้วล่ะจ้า คอกตั๊กแตนพี่น้องผ้ากะขาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหม่อง เอาหญ้าให้ตั๊กแตนจ้า ว่าแดดแท้จ้า ป๊าดพี่น้องเครือกล้วย แดดจ้า แดดพี่น้อง เจ้าเห็นเขี้ยกล้วยปะ มันหน่วยใหญ่แท้กล้วยส้ม เจ้าเห็นเขี้ยกล้วยปะ มันหน่วยใหญ่แท้กล้วยส้ม แดดจ้าแดดพี่น้อง ครึ้มฝน ตกดินปอกแป๊กปอกแป๊กมาวันนี้บัดบ่ตกค่ะ แดดแดด แค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ ตั๊กแตนกำลังออกตัวน้อยๆ ออกแล้วจ้า ฮ้อนฮ้อนตั้งกล้องก่อน เสียงอย่างตั๊กแตน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหมอง แดดจ้า